พอดีค่ะ ตอนนี้ 52 นาที
ชั่วโมงบ่ นั่นแหละ ล่ำลา เพราะว่าตอนนี้เลือดบ่ไหลแล้ว <laughs> ถืออยู่แขนเดียว ตอนนี้เลือดไม่ไหลแล้วอ่ะ เล็บเริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะคะ ทุกคน ขออนุญาตลาเนาะ ทุกคนจะได้ไปอาบน้ำทานข้าวแล้วก็พักผ่อน ส่วนใครที่ยังเดินทางอยู่ หลังจากที่ออกมาเที่ยวพักผ่อนกันก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ รถติดก็ค่อยๆ ไปเนาะ กลับถึงบ้านก็อาบน้ำพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้จะได้ลุยงานกันต่อ ส่วนน้องๆ ที่เรียนหนังสือนะคะ ก็ขอให้หม่ามี๊ตั้งใจเรียนนะคะ ลูกสาวให้กำลังใจหม่ามี๊ทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ <laughs> เอา ทางพุ้นหลับแล้วข้างหลังไหม บ๊ายบายแม่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยาย บ๊ายบาย ข้างหลัง ข้างหลังยกมือหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักหม่ามี๊นะคะ
รักหม่ามี๊นะคะ รักหม่ามี๊ทุกคนเลยค่ะ ฝันดีนะคะหม่ามี๊